ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์นะครับ ประจำวันที่ 16 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงนะครับ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพ มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียเนี่ยทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา เราจะเน้นเฉพาะเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีสิงห์นะฮะก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือดาวพระพุธนะครับนะซึ่งเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินในราศีกันเนาะแล้วก็ยังเป็นดาวโชคลาภลาภผลผลประโยชน์ในราศีเมถุนด้วยนะครับ ก็ยินดีกับชาวนะครับราศีสิงห์ทุกท่านนะครับนะในช่วงวีคนี้นะครับก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภผล มาทับลัคนาเขาเรียกว่ากระดุมพระทับลักลาภะทับลักนะครับ ความหมายก็คือว่าคุณจะมีความโชคดีเกี่ยวเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของคน ที่ติดหนี้เงินนะครับอยากจะมาใช้หนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ หรือได้เงินจากการตกเบิก ได้เงินจากการรักษาได้เงินจากประกัน หรือได้เงินจากอะไรที่มันมีการนัดหมายหรืออะไรก็ว่ากันไป มีโอกาสที่จะได้นะครับ บางคนก็เป็นลักษณะของการค้าขายเป็นตัวแทนเป็นนายหน้า ได้หมดนะครับ อะไรที่เป็นลักษณะของการรับปากกันตกลงกันอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย นะครับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมาถึงตัวนะพอดาวเจ้าเรือนการเงินมาถึงตัวอะไรที่มันจะทำให้เราได้เงินได้ทองเขาก็จะดึงมาให้เรานะครับ นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมชาวราศีสิงห์นะครับ เรื่องของการเงินของคุณเนี่ยถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะครับ ก็อยู่ที่ศักยภาพของคุณว่าคุณจะนะครับทำอะไรยังไงนะครับทำให้เกิดเงินเกิดทองนะ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่าปังมากๆนะครับ ยินดีด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะอยากจะแนะนำอย่างไรเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปดีแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ได้ไพ่28นะครับ หรือดาวพระจันทร์กับดาวพระราหูนะครับ คู่นี้เขาเรียกว่าคู่สมพลนะครับนะคือคู่แห่งการร่วมมือนะอะไรที่คุณเคยไปร่วมมือคนอื่นไว้นะครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะครับ หรือเงินที่เป็นลักษณะของการตกเบิก หรือเงินที่เกิดจากการตกลงอะไรก็ว่ากันไปนะ เพราะคำว่าคู่สมพลนะครับ คือการร่วมมือเพื่อทำให้มันเกิดประโยชน์กับเรานั่นเอง ทีนี้เรามาดู ความหมายของภพเรือนนะครับไอการที่เราจะได้เงินเนี่ยเราได้เงินจากไหนด้วยความที่ดาวพระจันทร์เนี่ย ท่านมาจากราศีกรกฎก็คือมาจากความวินาศ นะวินาศก็แปลว่าความเสียหายนั่นแหละนะคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากความเสียหายความเสียหายจากอะไรนะครับด้วยความที่ราหูนะครับของคุณเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็แสดงว่าเงินของคุณเนี่ยนะครับจะได้จากคนที่เขาเสียหายนะครับหรือคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับเงินของคุณจะได้จาก คำปรึกษานะครับนะติวเตอร์ก็ได้สอนก็ได้นะครับหรือเป็นนักพยากรณ์ก็ได้อย่างผมก็ได้นะครับหรือคนที่เขาลำบากหรือเขาเดือดร้อนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับได้เงินได้ทองมาในช่วงของนะครับวีคนี้นะครับนั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีศักยภาพนะครับพอที่จะทำอะไรนำเสนอตัวเองที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับที่คนเขาเรียกว่าต้องการให้ช่วยเหลือในลักษณะต่างๆไปขันอาสาคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินเป็นอิทธิพลของดวงดาวและนะครับตาม ไพ่นะครับที่ชี้มานะครับนะอ่ะต่อไปครับในเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะฮะความรักของคุณจะมีดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวพระราหูเนี่ยนะครับนะเป็นเกษตราธิบดี เกษตรแปลว่ามั่นคง เกษตรแปลว่าได้แน่ๆนะครับเกษตรแปลว่า มีความเป็นปึกแผ่น นะครับนะก็แสดงว่าคนที่เป็นโสด คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่นะครับที่เป็นคู่ข้ามภพข้ามชาติอันนี้ก็มีเกณฑ์นะต้องดูทักษะในพื้นดวงเดิมด้วยต้องดูดาวตั้งรับของคุณด้วยถึงจะเป็นดวงเฉพาะของคุณแค่คนเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวม นะเป็นภาพรวมก็เขามาชี้แจงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ครองเข้ามานะครับแล้วเป็นลักษณะแบบว่าปุบปับ นะครับพึงใจนะด้วยความที่ราหูเนี่ยท่านเป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อความลุ่มหลงนะครับคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่เกิดจากการรักแรกพบรักแรกปิ๊งนะครับหรือได้มาในลักษณะยัดเยียดให้ก็มีเหมือนกันนะครับด้วยความที่ราหูเนี่ยเป็นดาวใจถึงดาวใจกว้างนะครับนะบางที พูดกันแป๊บเดียวถูกใจกันก็ลองคบหาดูใจกันก็ได้นะครับนะอันนี้คือเป็นอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับนะแต่คำว่าเป็นเกษตรเนี่ยทำให้คุณได้แน่ๆนะครับสำหรับชาวราศีกุมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ครองนะแล้วเป็นคู่ครองที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลพอสมควรนะอิทธิพลในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินมีศักยภาพนะครับนะในช่วงของวิคนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันก็ถือว่าดีนะครับนะอ่ะเรื่องความรักไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะแนะนำเกี่ยวเรื่องของความรักยังไงให้ชาวราศีสิงห์ประสบผลสำเร็จแบบน่าอิจฉากันเลยทีเดียว นะครับ ได้ไพ่นะครับ89หรือไพ่พระราหูกับดาวพระเกตนะครับนะ พระราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงนะครับพระเกตเป็นดาวศรัทธาความเชื่อเมื่อใดก็แล้วแต่เมื่อพระ ราหูกับดาวพระเกตอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าราหูทรงยศนะครับซึ่งนะครับถ้าตามตำนานเนี่ยราหูเนี่ยถูกตัดนะครับถูกพระอินทร์ นะครับบางคนก็ว่าพระนารายณ์ก็ว่ากันไปหรือพระพฤหัสอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ตำรานะครับตัดขาดเลยด้วยความที่ราหูเนี่ยท่านได้กินน้ำอมฤต ก็เลยไม่ตายนะครับก็ครึ่งหนึ่งก็เป็นพระราหูครึ่งล่างก็จะเป็นพระเกศนะครับนะ แล้วเมื่อใดที่พระราหูพระเกศอยู่ด้วยกันก็จะส่งผลในเรื่องของความมั่นใจทำอะไรก็จะมีคนยอมรับอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของคู่ครอง นะครับการที่คุณเองมีดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือราหูอยู่แล้ว แล้วคุณก็ได้พระราหูเสริมเข้ามาอีกนะครับนั่นก็หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่เจอคู่บุพเพสันนิวาส คุณนะครับบางคนเนี่ยนะก่อนจะเจอคู่เนี่ยนะ ฝันว่างูรัดอาจจะเป็นงูอะไรก็ได้บางคนงูรัดรัดอย่างเดียวพอโอเคนะรัดและกัดด้วยนี่โอ้โหจังหนับเลย นะก็คือรอดยากนะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของความเชื่อนะครับ ความหมายก็คือว่า นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่บุพเพนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอ คู่ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าใจเต้น มีความรู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าฉันเป็นอะไรผิดปกติไหมหรืออะไรยังไงสำหรับชาวราศีสิงห์จะเกิดอาการนี้หลายๆท่านนะครับบางคนมีครอบครัวแล้วบางคนไม่มีครอบครัวบางคนเป็นโสดนะไอ้เป็นโสดไม่มีปัญหาเจอก็คบกันไปไม่มีปัญหาไอ้ที่มันมีปัญหาคือมีครอบครัวแล้วเนี่ยสินะเรามีครอบครัวเขามีครอบครัวแต่ทีนี้มันมาปะกันเนี่ยด้วยอิทธิพลของราหูเนี่ย ทำให้บางครั้งขาดความยับยั้งชั่งใจอันนี้ ต้องระมัดระวังนะครับตรงนี้มันเป็นกรรมเก่าของแต่ละคนบางคนยับยั้งได้บางคนยับยั้งไม่ได้เรื่องของกิเลสตัณหานี่ เราพูดลำบากนะต้องบอกขนาด คนที่ผู้ถือ <coughs> ผู้ทรงศีล นะ บวชเรียนมาหลายพรรษา นะครับยังสู้ไม่ได้เลยกับคำว่ากามตัณหาหรือความ เขาเรียกว่าไอ้เรื่องของ นารีหรืออะไรประมาณนี้นะหรือบุรุษหรืออะไรก็ว่ากันไปนะ อันนี้น่ากลัวนะครับก็ลองสังเกตตัวเองนะครับว่าอยู่ในโหมดไหนถ้าเรารู้สึกว่าเรารักใครชอบใครแบบไม่ลืมหูลืมตาก็ขอให้คุณรู้ว่าคุณโดนพระราหูขย่ำแล้วแน่นอน นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายเอาล่ะไอ้เรื่องของความรักความชอบไม่เป็นไร นะรักกันชอบกันก็เป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์นะครับแต่ถ้ารักกันแล้วมันไปเบียดเบียนคนอื่นอันนี้คุณต้องยับยั้งชั่งใจแต่ว่าอิทธิพลของราหูเนี่ยเอาเรื่องจริงๆยังไง ต้องระมัดระวังมากๆอันนี้ก็อย่ามาเตือนนะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้คู่ที่ดีก็ดีไปนะ แต่ถ้าได้คู่ไม่ดีอันนี้ต้องระมัดระวังและเรายิ่งได้ไพ่8 9อย่างนี้ด้วยนะ เวลามันหลงแล้วมันหลงแบบใครก็ฉุดไม่อยู่นะอันนี้ต้องระมัดระวังในขณะเดียวกันเราอาจจะเจอคนที่เขาหลงเราจนชนิดที่แบบเราก็ไม่คิดว่าจะมีใครรักเราได้มากขนาดนี้ พร้อมทุ่มเทพร้อมให้ทุกอย่างพร้อมเปย์พร้อมจ่ายคุณก็มีโอกาสที่จะเจออย่างนั้นด้วยเช่นกันนะก็มาดูกันว่าเราไปรักเขามากกว่าหรือเขารักเรามากกว่า นะถ้าเขารักเรามากกว่าอ่ะ โอเคก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าเกิดเราไปรักเขามากกว่าระวังหมดตัวนะครับนะอ่ะโอเค ต่อไปครับเดี๋ยวดูเรื่องของการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานก็อาจจะสะดุดนิดนึงด้วยความที่ดาวพระศุกร์นะครับนะเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะณตอนนี้ก็ไปสถิตอยู่ในเรือนของราศีกรกฎนะครับ เราจะเรียกว่ากรรมะไปวินาศนะครับกรรมะไปวินาศคือการงานมีปัญหาวิถีชีวิตมีปัญหา นะครับแล้ววินาศเนี่ยบางทีมันซ่อมไม่ได้มันรักษาไม่ได้นะครับอย่างภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะก็เกิดจากกรรมวินาศนะครับนะไม่ว่าจะอะไรก็สุดแท้แต่อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ บางครั้ง ป้องกันได้บางครั้งป้องกันไม่ได้นะครับนะป้องกันได้ยังไงก็คือถ้าเรารู้ตัว นะครับว่าเราทำงานตรงนี้ และเรามีความรู้สึกว่าเราอึดอัดกับสิ่งนี้แต่เรามานั่งคิดดูเลยมันก็เป็นธรรมดาเขาไม่ได้บีบอะไรเรามากในลักษณะต้องไล่เราออกหรืออะไรแค่ ให้เราทำงานให้เต็มที่หรืออะไรอย่างนี้ยังพอโอเคนะแต่ว่าเจอบางกรณีถูกกดดันถูกใส่ร้ายถูกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็น่าเห็นใจบางทีกรรมวินาศเนี่ย ถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกอะไรก็ว่ากันไปทำให้เรามีปัญหาอันนี้ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะเรื่องงานยังไงก็สำหรับชาวราศีสิงห์ ก็ต้องไม่ประมาททั้งปวงแล้วกันทำงานอะไรต้องมีหลักฐานนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ไพ่จะแนะนำเรื่องนี้ยังไงเรื่องของการงานนะครับนะ ได้52หรือดาวพฤหัสกับดาวพระจันทร์ขึ้นต้นด้วย5กับปัญญาละข้อแรก ปัญญานะครับสติสัมปชัญญะนะครับนะหรือไม่ก็เอาคำสอนของ ศาสนาของตนนะครับมาช่วยนะครับนะข้อแรกอันนี้คือพฤหัสนะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะอันนี้จะช่วยเราได้นะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครูบาอาจารย์ดาวความรู้ดาวผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณธรรมนี่คือดาวพฤหัส ดาวจันทร์ นะครับเป็นดาวความรู้สึก นะการที่เราได้52เนี่ย อันนี้เรื่องของความรู้สึกแหละ เราจะต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกนะครับระวังเรื่องความรู้สึกกับใคร นะครับเราก็มาดูว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวอะไรปรากฏว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวชุเรือนปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับอันนี้มาจากราศีธนู อีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีมีนมาจากเจ้าเรือนมรณะ นะอันนี้สองอย่างแล้วนะที่มันมีปัญหานะ บุตรหลานลูกหลานความพึงพอใจมาแล้ว ดาวจันทร์ท่านมาจากเรือนวินาศนะเรือนวินาศเอาละสรุปก็คือว่า เรื่องของการงานของคุณที่มันมีปัญหาหนึ่งคุณทำงานเนี่ย นะครับพึ่งพาอาศัยลูกน้องลูกหลานบุตรหลานมากจนเกินไป นะครับจนคุณทำอะไรไม่เป็นเลยนะลูกน้องว่าอะไรคุณก็ว่าตามนั้นนำพามาซึ่งความวินาศของคุณเลยงานคุณวินาศหนึ่งอย่าไว้ใจมากนะครับต้องมีแผนนะต้องมีระบบป้องกันต้องมีระบบ safe นะครับนะบางทีลูกน้องรวมหัวรวมตัวกัน นะครับ strike อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณทำงานไม่มีการตรวจสอบไม่มีการนับสต็อกไม่มีการนับยอดใช้ระบบแบบ ไว้ใจอันนี้ก็เตรียมตัวพังได้เลยนะครับนะแล้วด้วยความที่นะครับดาวเนี่ยมาชี้แจงนะครับว่าคุณได้52เนี่ย คุณจะเน้นในเรื่องของความรู้สึก มากจนเกินไป ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าบางครั้งไม่กล้าตัดสินทำบางสิ่งบางอย่างกลัวมันจะรุนแรงเกินไป เกรงใจบ้างน้ำท่วมปากบ้างสำหรับบางคนเนี่ยพึ่งพาลูกน้องเยอะมาก ลูกน้องพูดอะไรก็ต้องเชื่อทั้งๆที่รู้ว่าทุจริตทุกอะไรแต่ก็หลับหูข้างหลับตาข้างอะไรประมาณนี้อันนี้น่าเห็นใจเพราะเขาไม่มีทางเลือกแต่ถ้าคนที่แบบว่า มีระบบที่มันพร้อมอันนี้ไม่มีปัญหานะครับนะคือวิธีการป้องกันอย่าไว้ใจลูกน้องบุตรหลานหรืออะไรมากนะครับนะอาจจะนำความลำบากและถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราทำงานหรืออะไรเราต้องพึ่งคนอื่นเยอะจนเกินไปเนี่ย ขอให้คุณต้องมาเรียนรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรยังไงเพิ่มเพราะถ้าเกิดว่า เขาออกไปหรืออะไรไปคุณมีปัญหาเนี่ยอย่างที่เห็นได้ชัดส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของร้านอาหารเนี่ยที่มีกุ๊กเก่งๆอย่างเงี้ย แล้วกุ๊กแบบโอ้โหเชฟนะที่แบบคนติดอ่ะ อันนี้มันแหมมันเป็นอะไรที่ <coughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้นะมันก็ต้องดูแลกันพอสมควรนะแต่ก็อย่าให้มันเกินไปนะครับไพ่ก็มาเตือนลักษณะประมาณนี้นะครับนะ ยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมของผมผิดพลาดประการใดยังไงต้อง กราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะก็ขอให้ทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตก้าฮินดูรอสวัสดีครับ